ครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ Peak Channel จะพาทุกคนนะครับวันนี้เรามาที่หัวหินนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับเดี๋ยวเราไปพาขึ้นไปไหว้นมัสการองค์พระธาตุดอยทับช้างกันนะครับวันนี้เพื่อนอ่ะบอกมาว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับแล้วก็ได้พาเพื่อนๆมาชมกันครับตามผมเข้าไปชมกันนะรู้สึกว่าที่ตรงนี้ครับร่มรื่นนะครับร่มรื่นมากๆเลยนะครับมีพระประจำวันเกิดนะครับตั้งอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีองค์พญางูนะครับที่ดูแลพระธาตุอยู่เนี่ยไหมครับด้านหน้านี้นะครับลูกขออนุญาตนะปู่นะปู่แม่ปู่แม่ย่าทุกคนนะครับลูกขออนุญาตนะครับวันนี้ผมพาผู้ชมนะครับในช่อง Peak Channel นะครับแล้วก็เพื่อนๆ Facebook นะครับมาสกราบกราบสักการะบูชานะครับองค์พระธาตุเจดีย์ดอยทับช้างแห่งนี้นะครับก็บรรยากาศข้างบนนี้คือวิวสวยมากๆเลยนะครับผู้ชมนี่เดินตามผมขึ้นมาเลยนะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมนะครับเข้าไปไหว้กราบพระองค์ข้างในองค์พระธาตุกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าตรงนี้นะขออนุญาตถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ถอดรองเท้านะครับหนูขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาตนะครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวโอ้อันนี้เสียงจากกล้องนิดนึงเดี๋ยวให้ตากล้องหนึ่งพวงเนาะแล้วก็ให้ตากล้องหนึ่งพวงอันนี้ตากล้องถือไว้ก่อนหนึ่งพวงนะครับเดี๋ยวไหว้ตากล้องก็อธิษฐานพร้อมกันเลยนะให้ตาตากล้องนั่งลงได้นะครับก็เดี๋ยวสวดพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้านายทาวัยนางอภิญญาทาวัยเด็กหญิงอิลาทาวัยเด็กชายอัคราทาวัยครอบครัวบิดามารดาของข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรแฟนเพจญาติธรรมที่รับชมอยู่วันนี้ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนน้อมถวายพวงมาลัยหมากพลูนี้แก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่วัดพระธาตุดอยทับช้างแห่งนี้ นะโมกาเยนะวาจายะเจตสาวา วชิรังนามะปะติมังอิทธิธัมมะปะติหาริ ยะกะรังสมเด็จพ่อองค์ปฐมต้นพุทธรูปัง สัมมาสัมพุทโธภควาอรหังวันทามิ สัพพโสสทาโสถีภวันตุเม ขอให้ทุกคนที่รับชมอยู่นะครับได้ร่วมอธิษฐานจิตพร้อมกันนะครับวันนี้เป็นเราได้มีความโชคดีมากๆเลยนะครับที่ได้มาถึงตรงพระธาตุดอยทับช้างแห่งนี้ลูกขอกราบสักการะบูชา พระธาตุเจดีย์แห่งนี้ บุญกุศลใดที่ลูกเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติจวบจนในวันนี้ขอบุญกุศลนี้จงแผ่ไปไม่มีประมาณขอถึงเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับผลบุญในวันนี้ที่ข้าพเจ้าได้มาทำบุญณสถานที่นี้ด้วยเทอญ นี่ก็เป็นทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับ เราชำระหนี้สงฆ์ ที่ลูกได้มาเหยียบพื้นแผ่นดินแห่งสงฆ์แห่งนี้นะครับ ก็ขอขมาลาโทษนะครับนี่ก็เป็น สร้างอุโบสถนะครับนี่สร้างอุโบสถ ก็ทำให้ทุกหมดเลยเนาะค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ อันนี้ค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ อันนี้ทำบุญบูรณะพระธาตุนะครับก็ เราก็ทำทุกๆ โอเคนะครับมา กราบพระกันนะครับ นะครับก็ ถือว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตีฆ้องนะครับนะครับตีฆ้อง บอกกล่าวนะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะวันนี้ลูกได้เดินทางมาถึงที่ตรงนี้แล้วนะครับก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ดลบันดาลให้ชีวิตของครอบครัวของลูกเนี่ย จงพ้นทุกข์นะครับ แล้วก็มีแต่ความสุขนะครับ เป็นมงคลชัยนะครับเดี๋ยวคือบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้อยู่บนบนภูเขาสูงเลยนะครับนี่ นี่ก็เป็นเจพระธาตุเจดีย์นะครับที่เราเข้าไปกราบนะครับข้างใน นี่นะแบบนี้เลยนะครับบรรยากาศดีนะครับป้าเดี๋ยวผมพาไปดูศาลปู่ข้างล่างกันนะครับ นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้เราเห็นตรงจุดที่กำลังสร้างพระอุโบสถด้วยนะโน่นพระอุโบสถนะครับนู่น จุดที่สร้างพระอุโบสถนะครับ ข้างล่างจะมีศาลปู่ ศาลพ่อปู่แม่ย่านะเดี๋ยวเราลงไปไหว้กันนะ บรรยากาศดีมากครับเชิญทุกท่านมาร่วมทำบุญที่วัดพระธาตุดอยทับช้างแห่งนี้ด้วยนะครับอยู่ที่หัวหินนะครับ ครับนี่ก็ตอนนี้เราก็ลงมาจากพระธาตุแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน ดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อไปไหว้ องค์พ่อปู่แม่ย่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปนะมาดูอันนี้ก็คือตามกำลังศรัทธานะยอดตู้แล้วนะเมื่อกี้ผมยอดตู้แล้วอันนี้เรามากัน สี่คนนะน้องโมครับมาไหว้พระลูกเร็วเอ้ยมาไหว้ปู่เร็ว อันนี้อันนี้คือของปู่แล้วก็มีของแม่ย่าห้า อันนี้สี่มีเราจะเปลี่ยนรูปแล้ว สี่ชุดนะครับเปลี่ยนน้ำมีรอดไหมครับ มีรอดไหมครับ มีรอดปะ ไม่มีหรอครับ ปู่แม่ย่ากระดกเอานะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปไหว้ปู่แม่ย่าอันนี้ก็คือเข้ามาถึงตรงนี้ก็มาเปลี่ยนได้แต่อยู่ตรงจุดนี้เลยนะป่ะ นี่ก็เป็นบริเวณ อันนี้อันนี้กำลังจะสร้างโบสถ์เหรอครับ นะตรงนี้เป็นจุดที่จะสร้างโบสถ์นะครับ ก็ สามารถมาสร้างมาร่วมทำบุญกันได้นะมาไหว้ ขอพรพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็มาร่วมสร้างสร้างสร้างอ่าน้ำโมครับน้ำโมไปกับพ่อมาลงมา นี่เดี๋ยวพ่อผัดปู่ไปไหว้ปู่นี่ถึงแล้วลูกถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้กำลังงแงนะครับกำลัง <laughs> นี่เพิ่งตื่นนะครับนี่ เรามาขอพรพ่อปู่แม่ย่านะเพื่อเราได้มาร่วมสร้างอุโบสถกันนะนี่พระอุโบสถ นี่ก็บริเวณศาลปู่แม่ย่านโมขอพรปู่ด้วยนะเดี๋ยวนโมเดี๋ยวนโมหยิบ ติ้วให้พ่อเอกด้วยนะได้ปะ ได้ไหมครับบอกบอกบอกปู่แม่ย่าให้นโมมีตังค์เยอะๆเนาะเนาะ อ่ะลูกนั่งเดี๋ยวพอจุดธูปให้ก่อนนะอ่ะหนูหนูถอดรองเท้ารองเท้าลูกถอดรองเท้าแล้วไปนั่งนี้ ถอดรองเท้าออกถอดรองเท้าก่อนแล้วก็หนูขึ้นไปนั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไหว้เสร็จแล้วค่อยเขย่าลูกค่อยๆจับ ทั้งหมดเอาดอกไม้ออกลูกเอาดอกไม้มา อันนี้เป็นแม่ย่านะครับแม่ย่าเราผมก็ถวายน้ำแดงนะครับอันนี้แม่แม่ย่า แล้วก็ หาน้ำแดงแม่ย่าก่อนนะครับแล้วก็ มาลุก พ่อขอมาครูแปะหนึ่งกับ พวงมาลัย อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะครับแล้วก็ หมากพลูนะครับ นี่ลมพัดเย็นเลยนะครับ ขออนุญาตนะ อืมแม่ย่าต้อนรับดีมาก โอ้ยดูลมครับตอนนี้โอ้ย ลมพัดมาด้วยความด้วยความขนลุกมากเลยครับตอนนี้นะครับ <laughs> ตอนตอนนี้นะครับลมพัดมาแบบเรากำลังถวายหมากพลูแม่ย่านะครับแล้วลมพัดมาขนลุกเลยดูดิ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไปตั้งถวายปู่ก่อนแล้วเดี๋ยวไหว้ทีเดียวเนาะ อืม อืม หมากพลูลูก หมากพลูลูก ครับ
นั่นนี่ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่นี่อันนี้ก็เรียกว่าบุหรี่ครับอันนี้หมากพลูลูก ตอนนี้เราก็จะไหว้พ่อปู่ก่อนเนาะน้อมถวายอ่าหมากพลูแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็บุหรี่แล้วก็น้ำชานะครับ ตรงที่ปู่นี้เขาให้ไหว้สิบหกดอกนะครับ อันนี้เป็นศาลปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ นี่วันนี้ปู่ครับลูกขออนุญาตนะครับปู่ลูกขออนุญาตนำ คลิปวิดีโอนี้นะครับออกไปเผยแพร่ให้ ผู้ชมนะครับในช่อง Peneak_Channel นะครับได้รับชมนะปู่นะจะได้มีคนมาช่วยกันสร้างพระอุโบสถนะครับที่พระธาตุดอยทับช้างแห่งนี้นะปู่นะลูกขออนุญาตนะปู่นะหากลูกผิดพลาดพลั้งเผลอประการใดด้วยกายวาจาใจขอปู่จงได้ยกโทษอภัยโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยนะครับปู่นะ นี่ ครับก็เดี๋ยวไหว้ก่อนนะครับก็ ไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผู้ชมนะครับก็สวดไปกับผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผม เนี่ยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะติตังพยามะนาคายะ อภินันนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะกายะวาจะ จิตตังอหังวันทาภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ นะติตังพยามะนาคายะ อภินันนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะกายะวาจะจิตตังอหังวันทาภุชงค์นาคราชราชา วิสุทธิเทวาปูเชมิ ณติตังพยามะนาคายะ อภินังนาคาสาธุโนพันเตยมะยมะ กายะวาจะจิตตังอหังวันทาภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ วันนี้ข้าพเจ้าทวายได้พาครอบครัวมากราบสักการะบูชาองค์พระปู่ภุชงค์นาคราชณ วัดพระธาตุ ดอยทับช้างแห่งนี้ ขอบุญกุศลที่ลูกได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจบจนในวันนี้จงได้แผ่กุศลผลบุญมายังสถานที่แห่งนี้ และเราองค์ปู่พญานาคราชทุกๆพระองค์ทุกๆตระกูล และองค์ปู่ภุชงค์นาคราชวันนี้ลูกมาขอพึ่งบารมีขอให้ ช่อง Peneak_Channel เป็นที่รู้จักของทุกคน ที่พบเห็นขอให้มียอดวิว เป็นล้านล้านวิวขึ้นไปขอองค์ปู่จงรับรู้รับทราบในการกระทำของลูกในความดีที่ลูกตั้งใจทำแล้วขอปู่จงเปิดทางให้แก่ลูกด้วยเทอญ ขอให้ผู้คนที่พบเห็นคลิปวิดีโอนี้ได้มีจิตเมตตาได้มาร่วมกุศลผลบุญร่วมสร้างพระอุโบสถณวัดดอยพระธาตุทับช้างแห่งนี้ขอปู่จงได้ประกาศออกไปด้วยเทอญ หนูพักก็ไกลลูกพักสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิรูปะเขหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมชัพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคธมเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปะทะเกหิเมจตุปะเทเมเมตังเมตังภุภูปะเทเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังกุโทหิงสิมามังหิงสิโภปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจเกวราสัพเพพารานิปัสสันตุมากินจิปามาเข้ามาอามาโนพุทโธมาโนธัมโมมาโนสังโฆปมานะวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปาทีอุณนานาพีสพีสารภูมูสิกาคตาเมรคาคตาเมปริตตาปฏิกะมันตุ ภูตานิโสหังนโมภะโตนโมสันตันนังสัมมาสัมพุทธานังข้าพเจ้าในคาวัยและครอบครัวขอน้อมถวายมากภูพวงมาลัยน้ำแดงนี้แด่องค์ แม่ มณีรัตนายา มณีรัตนายานาคินี แม่มณีแห่ง วัด พระธาตุดอยทับช้างแห่งนี้วันนี้ลูกขอขมาลาโทษลูกขอ นำคลิปนี้ออกไปเพื่อให้ผู้ชมในช่อง Peneak_Channel และแฟนเพจ เอฟ ซี ช่องเอกลักษณ์นมสดได้เห็นบารมีแห่งองค์พระแม่ มณี ขอ เลขมงคล เอาไปฝากผู้ชม เพื่อได้นำ โชคลาภนี้ย้อนคืนมา ร่วมสร้างพระอุโบสถณวัดพระธาตุดอยทับช้างแห่งนี้ขอแม่มณีจงโปรดเมตตาให้โชคลาภผู้ชมด้วยเถิด ครับก็วันนี้ผมจะให้ทุกคนนะครับได้ ขอบารมีองค์พระแม่พระแม่แม่มณีนะครับแห่งวัดพระธาตุดอยทับช้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอโชคขอลาภเนี่ยเอาให้ผู้ชมนะครับแล้วก็ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลขนี้เป็นเลขขอให้มีโชคมีลาภกันแล้วเพื่อจะได้มา ร่วมบูรณะสร้างนะครับพระอุโบสถด้านบนพระธาตุดอยทับช้างแห่งนี้นะมาเดี๋ยวผมขอเลขเลยนะครับ ขอแม่มณีจงเปิดโชคเปิดลาภให้ผู้คนที่รับชมช่อง Peneak_Channel อยู่นะครับ ให้ได้มาร่วมสร้างพระอุโบสถในการครั้งนี้นะครับแม่นะ เลขหนึ่งนะครับนี่คือเลขหนึ่งนะครับ ขอสามตัวนะแม่นะให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะแม่นะให้คนผู้ชมที่ชมอยู่ในนี้มีโชคมีลาภนะครับ เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะครับ ขอให้ได้มาสร้างมาร่วมสร้างพระอุโบสถนะแม่นะ ขอให้ทุกคนที่พบเห็นวันนี้นะครับมีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ เลขห้านะครับ แล้วก็ผมจะจับให้ดูนะครับ จะเป็นที่ได้มาคือได้เลขนี้มานะครับ หนึ่ง นะครับแล้วก็ เจ็ดนะครับแล้วก็ห้านะครับ เลขเจ็ดตรงเนี้ย ไม่ชัดนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่มีเหมือนจะมีเจ็ดบนเจ็ดล่างเลยนะครับมีเลขเจ็ดสองตัวนะครับ นี่นะ แบบนี้เลยนะครับ ก็ ดูไว้นะครับ ถ่ายภาพนิ่งไปด้วยกันนะครับนะ กดภาพนิ่งไปนะ แล้วก็ขอให้เลขนี้นะครับส่ง ผลให้ทุกคนได้มี บุญร่วมกันนะครับมาร่วมสร้างพระอุโบสถที่วัด นี้นะครับ โอเคไป ลูกครับแม่ครับลูกขอกลับก่อนนะแม่นะถ้าลูกมีโอกาสลูกจะได้มามาสถานที่อย่างนี้ไหมนะแม่นะ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะคลิปนี้นะครับก็ผมฝากไว้ด้วยวันนี้ผมมาที่หัวหินนะครับผมยังอยากได้นำเสนอ เอ่อให้พวกเราชาวพุทธนะครับที่รับชมอยู่นะครับได้ร่วมกันร่วมมาสร้างพระอุโบสถด้านบนนี้ครับนี่ ด้านบนนี้เป็นพระอุโบสถนะครับได้ร่วมสร้างพระอุโบสถร่วมกันนะครับวันนี้เป็นแค่ขอขอบคุณทุกการติดตามการชมนะครับสวัสดีครับ